สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้
5 years on the East Coast,
มี mod ภาพสวยมาแนะนำนะครับก็เป็น
it's time to go home.
mod ภาพสวยของเกม GTA V นั่นเองครับนี่ภาพสวยมากนะครับ ถ้าเราไม่เปิดจะเป็นแบบนี้นะนี่เลย <laughs> อันนี้ก็คือเราไม่ได้เปิดอะไรนะครับ ก็คือใช้ตัวเกมต้นฉบับนะ แต่ว่าถ้าเราเปิด mod ล่ะฟึบนี่มันก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ ลองดูนะนี่ก็คือถ้าเราไม่เปิดนะ มันจะเป็นภาพแบบนี้เลย <laughs> ถ้าเราเปิดโอ้โหสวยมากเลยนะครับ ทุกคนชอบแบบไหนนะนี่เลย แบบนี้ หรือแบบนี้โอ้โหสวยมากเลยนะครับอ่ะในคลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิว mod นี้กันนะครับ ส่วนใต้คลิปนะมีแจกด้วยนะครับ แล้วก็มีวิธีติดตั้งด้วยนะครับ วิธีตั้งนี้ง่ายมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู mod กันเลยนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่เกมแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่างนะนี่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าถ้าเราปิด mod ฟึบนี่มันก็จะเป็นตัวเกมแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะครับ อะไรกันครับเนี่ยทำไม CJ หน้าเหยจังเลยนะครับ กดฟึบนี้เปิด mod นะรอขึ้นมาในทันใดนะครับ เดี๋ยวเราจะขับไปชมรอบเมืองกันหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โหดูดิแสงพระอาทิตย์ยามเช้า เดี๋ยวต้องดูข้างหน้าด้วยเผื่อเราจะไปชนอะไร <laughs> ปิด mod ดูซิอะไรกันครับเนี่ย ดูรถอ่ะเราดูรถกันหน่อยแล้วกันนะครับรถนี้รถไม่เท่เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเราเปิด mod นี่โอ้โหดูดิเท่ขึ้นมาในทันใดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสกรถที่มันสวยๆออกมานะ เดี๋ยวเราจะลองขับไปทะเลดูบ้างแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจหรือว่าพวกน้ำทะเลมันจะสวยมากแค่ไหนนะเดี๋ยวเราสปอนรถออกมานะครับ เอาคันไหนดี ขอ monster truck ไปเลยนี่ monster truck สวยๆ นี่เลยป่ะ <laughs> เราจะขับ monster truck ไปทะเลกันนะครับ เพื่อที่จะไปดูทะเลกันนั่นเองครับ ไปลุยกันครับท่าน โอ้โหรถมันแรงรถมันแรง เฮ้ย CJ ป่วนเมืองครับเนี่ยนี่อันนี้ก็จะเป็นการโชว์ภาพใน map นะครับ ว่าสวยมากแค่ไหนเนาะนี่เลย นี่โชว์ไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้ คลิปนี้เดี๋ยวพาขับไปนู่นนี่นั่นนะเพื่อที่จะทำให้เราได้เห็นว่าตัวเกมมันสวยมากแค่ไหนนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นภารกิจให้ดูด้วยนะ นี่เลย โอ้โหสวยมาก ตอนนี้เราใกล้ถึงชายหาดแล้ว นี่ใกล้ถึงแล้ว เอาเดี๋ยวพี่ครับขอโทษด้วยMonster truck เราไปสู่สุคติแล้วนะครับ เมื่อกี้เนาะนี่เลยอ่ะเราไปขับรถไปที่ชายหาดกันนะว่าจะสวยมากแค่ไหนเฟือบโอ้โหดูดิ น้ำทะเลอย่างแจ๋วเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองลงไปดูด้านล่างดูนี่ อันนี้น้ำทะเลแบบ GTA V นะครับ สวยมากนะ นี่เลย ว้าวสวยนะอ่ะเราลองปิด mod ดู <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้ยน้ำดำจังเลย น้ำแบบว่าโดนน้ำมันหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมเป็นสีนี้นี่เลย อันนี้เป็นตัวเกมปกตินะครับ ภาพก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเราเปิด mod นะนี่โอ้โห นี่เลยครับสวยมากเดี๋ยวเราดูด้านล่างไหมนี่โอ้โหดูดิด้านล่างคนละแบบกับเมื่อกี้เลยนะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นน้ำทะเลนั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นภารกิจดูแล้วกันนะครับเอาสักภารกิจหนึ่งเนาะถ้าเราจะเล่นภารกิจนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะกดตรงนี้นะนี่เลยแล้วมันก็ต้องเลือกไปที่ Mission Select ตรงนี้นะ Select เนาะไปที่เมืองอะไรดีเมืองรัฐบรรจุรัฐเลยแล้วกันนะ เอาอะไรดี Mad Dog ไหมMad Dog นะภารกิจนี้หลายคนบอกว่ามันเล่นยากนะเดี๋ยวเรามาเล่นดู <laughs> นี่เลย
Jump! Jump! Come on, jump!
เอ้ยโดดลงมาเลยเพื่อนโดดลงมานี่ ภารกิจนี้ก็คือไอ้
Hey, what's that?
Mad Dog มันอยากจะโดดมาฆ่าตัวตายนั่นเองครับส่วนไอ้สองคนนี้นะ
Who's the idiot? That's a washed up rapper. It's Real play.
<laughs> ต้องการที่จะให้ Mad Dog โดดมาจริงๆนั่นเองครับนี่เลยถ้าไม่เปิดก็จะ
Stole his money in the casino and then bought some.
เป็น ประมาณนี้นะ
Hey, Mad Dog!
ทำไมมันไม่โดดสักทีวะ นี่เลยในภารกิจนี้เราต้องช่วย Mad Dog นั่นเองครับนี่วิธีเล่นนะก็ง่ายๆนะเราวิ่งมาตรงนี้ เราวิ่งมาตรงนี้แล้วก็มาขโมยรถไอ้หมอนี่เนี่ยนะนี่เลยนี่มาขโมยรถไอ้หมอนี่แล้วก็
That's my truck.
ไปทำภารกิจก็คือไปช่วย Mad Dog กันนี่เลย <laughs> Mad Dog ไหนวะ Mad Dog Mad Dog
He's gonna be pavement pizza.
Mad Dog ฉันกำลังจะมาช่วยแก นี่วิธีเล่นง่ายๆนะก็คือขับรถตาม Mad Dog นะอย่าให้มันตกลงมา นี่ระวังด้วยเอ้าทำไมเราติดดาววะอ๋อ เราอาจจะใช้สูตรนะแล้วก็อาจจะลืมไปว่าเราข้ามเมืองไม่ได้หรือเปล่าวะแต่ตำรวจไม่มานะงงเหมือนกันนะ เอาเดี๋ยวแมดด็อก จะตกลงมาตอนไหนเนี่ย เอานี่ไงตกลงมาแล้ว ตรงนี้เหรอนี่ไงเราก็แค่ขยับให้มันตรงแค่นั้นแหละนะนี่เลย เฮ้ยป่ะก็เล่นได้นะหลายคนบอกว่ามันเล่นไม่ได้มันหมายความว่าไงวะนี่เลยอ้าวโอเคมาไอ้นี่ไงตำรวจมาว่าปะโทอะไรกันครับเนี่ยเราอาจจะต้องใช้สูตรลบดาวปะเนี่ย เดี๋ยวอุ้ยตำรวจมาว่ะมาจริงว่ะ ขอใช้สูตรลบดาวหน่อย no wanted clean clean อ้าว clean ได้ป่าวะ อ้าวไม่ได้ <laughs> ขนาดใช้ clean แล้วนะครับเนี่ยยังไม่ได้เลยแสดงว่าเราอาจจะต้องโดนจับนะครับเนี่ยเอาดูอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งเมื่อกี้มี never wanted ด้วยอ้าวนี่ไงได้ว่ะ ใช้สูตร never wanted ได้เฉยเลยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะติดดาวได้นะเอาได้เฉยเลยว่ะ และในภารกิจนี้เราก็ต้อง เกลี้ยกล่อมแมดด็อกนะว่าจะโดดอีกครั้งนั่นเองครับนี่ก็คือในระหว่างทางนะ CJ มันก็บอกกับแมดด็อกด้วยนะว่าแกจะโดดทำเป็ดอะไรไงครับเนี่ยเดี๋ยวจะหาคนเข้าวงการใหม่เขาเรียกว่าอะไรนะก็คือหาคนแต่งเพลงให้แกใหม่แล้วกันนะประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือไอ้แมดด็อกมันเศร้านะครับเนื่องจากไอ้โอจีโอจวยเนี่ยมันเป็นคนขโมยเพลงของแมดด็อกไปนะครับแต่ที่จริงแล้วก็คือ CJ เนี่ยนะเป็นคนขโมยนะครับ <laughs> ถ้ามันรู้ความจริงมันจะ ไม่แขวนคอตายเลยครับเนี่ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยถ้าเราปิด mod ฟึบ นี่ตัวเกมแบบนี้เลยนะครับโอ้โหอย่างเจ๋งนะเปิด mod แล้วกันนะเพื่อความสมจริงนี่แบบ GTA V เลยเนาะภาพนี้ลืมบอกไปก็น่าจะบอกไปแล้วนี่ อ่ะเราก็มาส่งมันนะครับแล้วก็ผ่านภารกิจกันเลยทีเดียวเชียว ทีนี้เดี๋ยวผมอยากจะลองทำภารกิจที่มันอยู่ในป่าดูไหมเนาะในป่าเรายังไม่เคยเล่นเลยเนาะ เผาไร่สมุนไพรแล้วก็ไปช่วยพี่แกนั่นเองครับเพื่อที่จะหนีไปอีกเมืองหนึ่งนั่นเองครับนี่อันนี้ก็คือภารกิจเผาสมุนไพรนะภาพสวยดีนะนี่เลย นี่เอาไปเอามาเนี่ย <laughs> มาเผาไร่สมุนไพรได้ไงเนี่ย ภารกิจนี้ก็มันเหมือนกันนะนี่เลยเราก็จะได้เห็นพวกเทือกเขาต่างๆนะแล้วก็จะได้เห็นแบบภาพที่มันติดไฟด้วยนะก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ผมสุ่มมานะ <laughs> ไม่ได้เตรียมไว้นี่เลย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนี่เราลองปิด mod ดูไหมเดี๋ยวสักครู่นะฟึบนี่เราปิด mod แล้วนะครับไร่สมุนไพรมันก็จะเป็นเฉยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ภาพไม่สวยนะว่าไหม เราเปิด mod แล้วกันนี่โอ้โหดูดิ สวยสุดจัดกระเทียมเจียวป้า ผมขออีกสักภารกิจแล้วกันนะครับรู้สึกว่าภารกิจเมื่อกี้นะมันจะนานไปหน่อยเนาะนี่เลยแล้วก็มาเล่นภารกิจนี้นะครับโดยการยิงลุงยามนี่แหละนะครับนี่นายทำอะไรลงไปซีจวยนายต้องรับผิดชอบนะ ภารกิจนี้ก็คือเรามาปล้นเนาะ <laughs> มาปล้นกับคาทาลีน่านะครับเดี๋ยวภารกิจนี้เราต้องยิงไอ้นี่นี่แล้วก็เอาตังค์นี่เองครับนี่คาทาลีน่าบอกว่านายต้องรับผิดชอบก็คือ เราไม่สามารถที่จะปล้นในตู้ได้แล้วนะในตู้เซฟได้แล้วเราก็ปล้นในเครื่องเลยแล้วกันนะครับแล้วทีนี้เราก็วิ่งตามหญิงไปนะเฮ้ยภาพสวยเนาะเอาเดี๋ยวซีเจโดนยิงแล้ว เอาคาทาลีน่าแกจะยืนบังทำไมเนี่ยโอ้โหด้านบนยิงมันเลยนะพี่ นี่โดนเขาให้อยู่ไหนอีกบ้าง อุ้ยคาทาลีน่าอุ้ยยังโหดเลยว่ะ <laughs> เราไม่ได้ยิงนะเมื่อกี้แกยิงนี่โอ้ต้องระวังด้วยนะภารกิจนี้เราอาจจะยิงผิดไปโดนคาทาลีน่าก็ได้นะครับ แต่คาทาลีน่าเธออึดจังเลยเนี่ยโอ้โหนี่ นี่ อย่างโหดโว้ย ไอหมอนี่บังอาจมายิงเมียสุดที่รักของเรา <laughs> นี่เลย โอ้โหมันยิงมันช้าว่ะถ้าเรามีแบบ minigun นะครับโอ้โหไม่น่ารอดพวกนี้เยอะจริง นี่ยิงไปยิงไปหมดยังยังไม่หมดหรือด้านบนเหรอเอานี่ไง ผมว่าเราปล่อยให้คาทาลีน่ายิงก็ได้นะครับเนี่ย <laughs> เธอน่าจะยิงดีกว่าเรานี่เลย และตำรวจโง่สองคนก็จะขับรถมาแล้วเราก็จะปล้นรถสองคนนี้แหละนะครับ ไอ้พวกบ้าพวกนี้ โดนนี่ครับจังหวะนี้โอ้โหนัดเดียวจอด เราต้องขับหนีแล้วนะซีจวยไปลุย ขับตามฉันมาไอ้น้องรักอ้าวไม่ใช่คนละคนกันนี่เลยอุ้ยภาพสวยว่ะ นี่เราไม่ต้องทำอะไรนะภารกิจนี้ครับแค่เราขับไปเฉยๆเฮ้ยฉากนี้สวยว่ะนี่ ว้าอย่างเฟี้ยวเลยนะครับ ได้ตังค์500ด้วยนะครับ ในการโดดเนาะแบบนี้ก็มีด้วย แล้วพอเราขับไปสักพักอีตาลุงด้านหน้าเดี๋ยวจะแหกโค้งเองนะครับ <laughs> นี่เลย เดี๋ยวมันจะแหกโค้งแถวนี้เหรอมั้ง ยังไม่เหรอ ยังเหรอ
Stop getting lost!
เดี๋ยวมันจะขับรถล้มเองเนาะว่าไหมนี่ไงมาขับรถล้มแล้วอ้าย <laughs> เอ้าทำไมเราล้มด้วยวะเนี่ยปะโถเอ้าอีตาลุงเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ยโอ้เพิ่งรู้นะครับเนี่ยป่ะแล้วก็ขับตามคาทาลีนาไป แต่ถ้าว่าคาทาลีนาโดนตำรวจจับเราก็ต้องมารับเธอ ขึ้นมาที่รักที่รักขึ้นมาเดี๋ยวนี้เร็ว ไปเลยครับรออะไรนี่เอาเดี๋ยวโอ้ย
Strong women. If we're passionate, you say we're crazy.
ยางแตกด้วยครับจังหวะนี้
If we're upset, you say we're hysterical.
รถยางแตกนี่ทำให้เราขับลำบากมากเลยนะครับเนี่ย เธอบอกว่า
If we don't put out, we're frigid.
ซีเจเราต้องหนีไปให้ได้นะนี่ที่รักป่ะเราก็ลุยเลยนี่ตอนเราปิด mod ในป่านะครับดูดิ ภาพไม่สวยเลยอ้ายเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโอ๊ย <laughs> ตายปะเนี่ยไม่ตายว่ะ เธอทำไมอึดจังเลยเนี่ยคาทาลีนาโอ้โหนี่ป่าก็สวยนะครับเนี่ยนี่เลย จอดครับท่าน นี่
Homeboy, you wanna
เอาส่วนแบ่งไปนี่คือตังของนาย
Shit going on.
และเธอก็บอกลาเราเองครับในภารกิจนี้เนาะนี่เลยได้ตังมา10,000นะครับจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยภาพสวยดีนะนี่ไง อันนี้เป็นในบ้านของเธอนะครับ บ้านของคาทาลิน่าเนาะ นี่ไงโอ้ต้นไม้ก็สวยนะครับเนี่ยนี่โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเจอ mod อะไรสวยๆดีๆนะ เดี๋ยวเอามาแนะนำกันอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ก็ด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผมนี่อันนี้ไม่เปิดนะดูดิภาพคนละแบบกันเลยนะ ถ้าเราไม่เปิดเนาะ เปิดดีกว่าเพราะว่า <laughs> ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม